ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 441 ปฏิบัติการเต็มรูปแบบ ปฏิกิริยาของเจียนอยู่โปนั้นเยือกเย็นกว่าปฏิกิริยาของเจียนอยู่หมินมาก แต่ทว่าเมื่อเทียบกับเวลาที่อยู่ในห้องประชุมเขายังมีการตอบสนองที่แตกต่างกันอยู่บ้าง หลังจากพูดกับเจียนอยู่หมินแล้วเจียนอยู่โปก็หยิบโทรศัพท์ออกมาโทรออก เขาสั่งการคนของเขาจับตาดูเส้นทางการจราจรสายหลักหลายเส้นทางที่ออกจากเมืองเหิงหยวน ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้ให้ใครบางคนถึงภาพกล้องตรวจจับบนท้องถนนจากทางเข้าของโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัวจากที่นั่น เขาได้ทำการพิจารณาทุกเส้นทางที่เป็นไปได้ที่อีกฝ่ายสามารถเดินทางไปได้ นี่คือการค้นหาที่อยู่ของยานพาหนะที่พาเจียนอีหลิงออกไป ปูเจียนรีบออกจากเรือนกระจกกล้วยไหมของเขา เกิดอะไรขึ้น ใครมาแต่หลานรักของฉัน ขณะที่ปู่เจียนรีบตรงมาที่นี่มือเขาก็ยังเต็มไปด้วยโคลน ฉันไม่รู้ นายต้องหาคนมาตรวจสอบเรื่องนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอฉันคงอยู่ไม่ได้ ย่าเจียนร้องออกมาอย่างกระวนกระวาย เธอมีหลานสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวเธอจะอยู่ได้อย่างไรหากไม่มีหลานรัก เธอขาดหลานรักไม่ได้ ปูเจียนก็กังวลและกระวนกระวายมากมายเหลือเกินเช่นกัน ตอนนี้หลานสาวเขาอยู่ในมือของคนเลวหัวใจเขารู้สึกราวกับว่ามันถูกขยามขยี้ยับย่นนับพันรอย ปูเจียนรู้ว่าเรื่องนี้หนักหนาสาหัสแค่ไหน เป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะไปที่โรงเรียนเพื่อพาเจียนอีหลิงออกไป ในเมืองเหิงหยวนไม่มีใครกล้านำหลานสาวเขาออกไปอย่างเปิดเผย นี่หมายความว่าคนที่ทำสิ่งนี้ไม่ใช่คนธรรมดา ปูเจียนติดต่อคนที่เขารู้จักทันทีและขอให้พวกเขาช่วย ขณะที่ปู่เจียนทำเช่นนี้เจียนอยู่โปและเจียนอยู่หมินก็ออกจากบ้านเก่าตระกูลเจียน พวกเขาไม่สามารถนั่งรออยู่ในบ้านได้ พวกเขาต้องลงมือ นี่เป็นครั้งแรกที่สองพี่น้องได้ปฏิบัติการร่วมกันหลังจากผ่านไปหลายปี ถ้าเจียนอีหลิงไม่ตกอยู่ในความเดือดร้อนเจียนอยู่หมินก็คงจะดีใจที่ในที่สุดเขาก็ได้ทำสิ่งต่างๆกับเจียนอยู่โปอีกครั้ง แต่ทว่าในตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์ที่จะคิดเรื่องนี้ ย่าเจียนร้องไห้อยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็นึกได้ว่าต้องโทรหาเจียนซูฉิงและเจียนหยุนเฉิง เมื่อเขาได้ยินข่าวใบหน้าของเจียนหยุนเฉิงก็ซีดเผือด เจียนหยุนเฉิงติดต่อฮั่วอวิทันทีเขาขอให้อีกฝ่ายสอบสวนเรื่องนี้ ทรัพยากรและเส้นสายของตระกูลทั้งหมดถูกระดมออกมาใช้ สิ่งที่เคียนหยุนเฉิงต้องทำคือการขอความช่วยเหลือในพื้นที่ที่คนของตระกูลเจียนคนอื่นๆไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ พวกเขาจำเป็นต้องค้นหาเจียนอีหลิงในเวลาที่สั้นที่สุดพวกเขาต้องรับรองความปลอดภัยของเธอ ทันทีที่ฮั่ววีได้ยินว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจียนอีหลิงเขาก็เลิกงานอื่นทันทีเขาเริ่มค้นหาผ่านอินเทอร์เน็ตเพื่อหาเบาะแส เพื่อเร่งกระบวนการนี้ฮั่ววียังติดต่อเพื่อนของเขาในวงการเพื่อช่วยเขาในการค้นหา ในรถเจียนอีหลิงนิ่งเงียบ มีผู้หญิงสองคนในชุดสูทนั่งด้านซ้ายและด้านขวาของเธอทั้งสองเฝ้ามองเธอทุกย่างก้าว เมื่อพวกเขาขึ้นรถพวกเขาก็เอาโทรศัพท์ของเจียนอีหลิงไปเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาวางโทรศัพท์ของเธอไว้ในกล่องหุ้มฉันกันสัญญาณเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครสามารถระบุตำแหน่งของเจียนหอหลิงผ่านตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือของเธอได้ ชายวัยกลางคนที่พูดคุยกับเจียนอีหลิงนั่งอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหน้า มีหน้าจอขนาดเล็กที่ด้านหลังของที่นั่งนั้นหน้าจอสว่างขึ้นหลังจากที่รถขับไปได้ชั่วขณะ ผู้หญิงผมขาวปรากฏขึ้นบนหน้าจอผู้หญิงคนนั้นดูค่อนข้างแก่ ผ่านหน้าจอผู้หญิงคนนั้นพูดกับเจียนอีหลิง DRFS เป็นการยากเหลือเกินที่จะเชิญคุณมาที่นี่เราได้ส่งคำขอจำนวนมากไปยังสถาบันของคุณแต่ว่าคำขอเหล่านั้นทั้งหมดถูกปฏิเสธ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องหันมาใช้วิธีนี้ เจียนอี้หลิงมองผู้หญิงบนหน้าจออย่างใจเย็นเธอไม่แสดงอารมณ์หรือความรู้สึกให้ปรากฏเห็นบนใบหน้า ตอนที่ 442 ไม่สามารถออกจากเมืองเหิงหยวนไปได้ ผู้หญิงผมขาวพูดต่อด้วยรอยยิ้มฉันรู้ว่าเรากำลังใช้วิธีที่คุณอาจไม่ชอบอย่างไรก็ตามหากว่า DRFS ร่วมมือกับเราฉันจะรับประกันว่าคุณจะได้รับเงินก้อนโต ฉันปฏิเสธเจียนอี้หลิงตอบกลับ หญิงชราพูดต่อถ้าเธออยู่คนเดียวในโลกนี้ก็คงไม่มีอะไรที่เราจะสามารถทำได้หากเธอปฏิเสธแต่ว่าเท่าที่ฉันรู้ DRFS มีครอบครัวค่อนข้างใหญ่ หญิงชราส่งคนติดตามเจียนอีหลิงมาเป็นเวลานานเป็นผลให้เธอมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับสมาชิกทุกคนของตระกูลเจียน เพียงแค่จากการแข่งขันเธอก็รู้ว่าเจียนอีหลิงค่อนข้างสนิทสนมกับพี่น้องอย่างน้อยสองคนจากตระกูลเจียน เมื่อหญิงชราพูดเช่นนี้เธอก็เปลี่ยนหน้าจอ มีภาพครอบครัวของเจียนอีหลิงปรากฏอยู่บนหน้าจอยิ่งไปกว่านั้นก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมประจำวันของพวกเขาสถานที่พวกเขาเล่าเรียนและทำงานแม้กระทั่งสถานที่ที่พวกเขาชอบไป หญิงชรามั่นใจว่าเจียนอีหลิงจะให้ความร่วมมือมากขึ้นหลังจากเห็นข้อมูลนี้ จากนั้นหน้าจอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง คราวนี้มีสูตรทางเคมีและคำศัพท์มากมายบนหน้าจอ ฉันหวังว่าดร. FS จะช่วยฉันทำโครงการนี้ให้สำเร็จตราบใดที่คุณทำเช่นนั้นครอบครัวของเธอไม่เพียงแต่จะปลอดภัยแต่ฉันจะจ่ายเงินให้เธอเป็นจำนวนมากอีกด้วย เจียนอี้หลิงกวาดสายตาไปทั่วหน้าจอ จากนั้นเธอก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วชัดเจนว่านี่เป็นโครงการที่อันตรายโครงการนี้ไม่ควรดำเนินการต่อ โครงการนี้ไม่ได้สร้างยารักษาโรคหากโครงการสำเร็จก็จะเป็นโครงการที่นำอันตรายมาสู่ผู้คน ฉันปฏิเสธ เจียนอี้หลิงพูดซ้ำคำตอบของเธอไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าอีกฝ่ายจะข่มขู่หรือล่อลวงเจียนอี้หลิงก็ไม่ยอมรับโครงการดังกล่าว DIFS ไม่ต้องรีบตอบฉันคุณจะไม่สนใจชีวิตของพี่น้องของคุณจริงๆงั้นเหรอคุณคิดว่าคุณจะสามารถปกป้องครอบครัวของคุณได้จริงๆเหรอคุณควรเข้าใจว่า ถ้าเรากล้าดำเนินการกับคุณนั่นก็แสดงว่าเราไม่สนใจอำนาจหรืออิทธิพลของครอบครัวคุณด้วย นับตั้งแต่ช่วงเวลาที่พวกเขาได้ข้อมูลเกี่ยวกับเจียนอีหลิงจากสถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิงเจียนอีหลิงก็รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งและมีอิทธิพล ฉันจะฆ่าตัวตายก่อนเจียนอีหลิงกล่าว หมายความว่ายังไงถ้าคุณตายฉันจะไม่ไว้ชีวิตพี่น้องของคุณนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ค่อยเป็นพี่น้องกันในชาติหน้าเจียนอีหลิงตอบอย่างไม่แสดงสีหน้า เสียงเธอยังคงนุ่มนวลเหมือนเดิมแต่ทว่าเสียงที่นุ่มนวลนั้นไม่มีวี่แววที่จะกลัวความตายด้วยซ้ำคุณต้องการทำให้เรื่องนี้ง่ายหรือยากคุณคิดว่าฉันไม่กล้าทำอะไรคุณจริงๆงั้นเหรอหญิงชราคำรามน้ำเสียงเธอเย็นชาขณะที่สั่งลูกน้องหญิงที่นั่งข้างเจียนอีหลิงว่า ตบหน้าเธอสองครั้งทำให้เธอรู้ว่าเธอกำลังขัดขืนใคร ลูกน้องหญิงยกมือขึ้นและตบหน้าเจียนอีหลิง ลูกน้องหญิงนี้ได้รับการฝึกฝนอย่างมืออาชีพเป็นผลให้เธอมีแรงมากในการตบ หลังจากการตบสองครั้งรอยสีแดงสดสองรอยก็ปรากฏขึ้นบนแก้มอันละเอียดอ่อนของเจียนอีหลิงในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ใบหน้าเธอซึ่งค่อนข้างเล็กอยู่แล้วตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยรอยฝ่ามือสีแดงสดเกือบทั้งหมด คุณไม่สามารถออกจากเมืองเหิงหยวน ถึงตอนนี้คุณก็ยังทำตัวแข็งกร้าวอยู่อีกเหรอ หญิงชราไม่รู้ว่าเจียนอีหลิงตั้งใจยั่วยุเธอเธอพยายามยึดเวลาติดต่อผ่านวิดีโอของพวกเขา ตอนที่ 443 นายท่านเพิ่งเข้าช่วยเหลือ 1. ไม่ว่าหญิงชราจะอยู่ที่ใดวิดีโอคอลระหว่างเธอกับรถที่เจียนอีหลิงอยู่ตอนนี้ก็ได้เกิดขึ้นผ่านทางอินเทอร์เน็ต ทั้งภาพของหญิงชราและภาพของเจียนอีหลิงถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ต หากการติดต่อนั้นยาวพอหนึ่งในเส้นสายของเจียนอีหลิงจะสามารถตรวจพบได้ ดังคาดวิดีโอถูกตรวจพบโดยหนึ่งในเส้นสายของเจียนอีหลิง และเกือบในเวลาเดียวกันหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ระดับแนวหน้าขององค์อาจารย์เหลียงและฮั่วววีต่างก็ตรวจพบวิดีโอคอล อาจารย์เหลียงได้รับแจ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจียนอีหลิง หลังจากที่เห็นหญิงชราบนหน้าจออาจารย์เหลียงก็ขมวดคิ้ว อานี่เป็นปัญหาใหญ่นางแม่มดคนนี้ไม่ง่ายที่จะรับมือเธอมีอำนาจจากองค์กรระหว่างประเทศอยู่เบื้องหลัง นี่คือคนที่สามารถทำให้อาจารย์เหลียงปวดหัวได้ นั่นหมายความว่าการที่เจียนอีหลิงตกอยู่ในมือของหญิงชราคนนี้นั้นอันตรายมากเหลือเกิน จากนั้นอาจารย์เหลียงก็รีบพูดกับคนของเขาอย่าปล่อยให้เธอพาอีหลิงขึ้นเครื่องบิน หากพวกเขาออกนอกประเทศแล้วเป็นเรื่องยากเหลือเกินที่จะนำเจียนอีหลิงกลับมาอีกครั้ง ตรวจสอบเที่ยวบินทั้งหมดวันนี้ตรวจสอบเที่ยวบินส่วนตัวที่ได้รับอนุมัติด้วยตรวจสอบสายการบินขนาดใหญ่สายการบินขนาดเล็กและแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ก็ด้วยให้แน่ใจว่าไม่ลืม ตรวจสอบทุกอย่างที่บินได้ ถ้าเพียงแต่พวกเขาสามารถระงับเที่ยวบินทั้งหมดสำหรับวันนี้ได้ นั่นก็จะซื้อเวลาให้พวกเขามากเกินพอ แต่ทว่าอาจารย์เหลียงไม่สามารถควบคุมเวลาเดินทางของสายการบินหลักได้ ยานพาหนะที่บรรทุกเจียนอีหลิงขับไปอีกระยะหนึ่งจากนั้นเมื่อถึงมุมที่ไม่มีกล้องตรวจจับพวกเขาก็ย้ายเจียนอีหลิงไปยังรถคันอื่น จากนั้นรถก็เดินทางต่อไปยังสนามบินนานาชาติเชิงหยวน หญิงชรากำลังวางแผนที่จะพาเจียนอีหลิงออกจากเมืองเหิงหยวนนี่เป็นเหมือนที่จายหวินเซิ่งคาดการไว้ แต่ทว่าเมื่อพวกเขามาถึงสนามบินพวกเขาต้องตกใจที่พบว่าเที่ยวบินส่วนตัวที่พวกเขาจองไว้ถูกยับยั้งไว้เนื่องจากการควบคุมการจราจรทางอากาศ พวกเขาต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนพวกเขาจึงจะบินได้ เที่ยวบินทั้งหมดบนหน้าจอทั้งขาเข้าและขาออกของสนามบินเป็นสีแดง เที่ยวบินระหว่างประเทศเกือบทั้งหมดล่าช้า ความล่าช้าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วโดยปกติมักจะมีความล่าช้าอย่างมากเนื่องจากสภาพอากาศและสภาพการจราจรทางอากาศ แต่ทว่าความล่าช้าของวันนี้ค่อนข้างเป็นที่น่าเสียดายส่งผลต่อแผนการของหญิงชราอย่างร้ายแรง หลังจากถามเจ้าหน้าที่สนามบินแล้วสนามบินไม่สามารถกำหนดเวลาออกเดินทางใหม่ให้แก่หญิงชราได้ ดังนั้นหญิงชราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสั่งให้ลูกน้องเธอพาเจียนอีหลิงไปยังโรงงานที่ไม่ได้ใช้ซึ่งอายุติดกับสนามบินพวกเขาสองสามคนรออยู่ที่นั่น รถขับไปที่โรงงานที่ไม่ได้ใช้นั้น ในช่วงที่รอหญิงชราโทรหาเจียนอีหลิงอีกครั้ง DRFS โปรดใช้เวลานี้พิจารณาข้อเสนอของฉันฉันหวังว่าเมื่อถึงเวลาที่ฉันเห็นคุณด้วยตัวเองการตัดสินใจและทัศนคติของคุณจะเปลี่ยนไป ชายวัยกลางคนในรถก็พยายามเกลี้ยกล่อมเจียนอีหลิงเช่นกันคุณหนูอีหลิงคุณแสดงให้เห็นว่าคุณมีพฤติกรรมที่ชาญฉลาดที่โรงเรียนของคุณเมื่อกี้นี้ทำไมคุณถึงตัดสินใจโง่ๆในตอนนี้ ร่วมมือกับเจ้านายของเรานี่ไม่เป็นอันตรายต่อเธอเลย ขณะชายวัยกลางคนเพิ่งคุยกับเจียนอีหลิงเสร็จเขาก็เห็นคนออกมาจากโรงงานที่ไม่ได้ใช้คนเหล่านี้ดูแข็งแรงและได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี พวกเขาปรากฏตัวขึ้นโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยราวกับว่าพวกเขาปรากฏกายออกมาจากมุมของโรงงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเห็นเช่นนี้ชายวัยกลางคนและลูกน้องต่างก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้นเราตัดสินใจย้ายมาที่นี่เมื่อไม่กี่นาทีก่อนทำไมถึงมีคนซุ่มโจมตีได้ ตอนที่ 444 นายท่านเพิ่งเข้าช่วยเหลือ 2. แทบจะไม่ต้องใช้เวลาบอดี้การ์ดที่แข็งแกร่งราวร้อยคนก็ได้เข้ามายืนอยู่ภายในโรงงานที่ไม่ได้ใช้ซึ่งแต่เดิมว่างอเปล่า แต่ละคนแข็งแกร่งและทรงพลังดูเหมือนว่าจะได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานสากล นี่ทำให้กลุ่มผู้ลักพาตัวรู้สึกเครียดพวกเขามีกันเพียง7-8 คนเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากพวกเขาต้องต่อสู้พวกเขาไม่มีทางเทียบได้กับคนเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาอย่างแน่นอน ชายวัยกลางคนพูดกับกลุ่มคนอย่างสุภาพขออภัยเราแค่เดินผ่านมาเราบังเอิญบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของพวกคุณผมขอโทษอย่างสุดซึ้งที่รบกวนพวกคุณทุกคนเราจะไปเดี๋ยวนี้เลย ได้โปรดปล่อยพวกเราไปเถอะ คนเหล่านี้อยู่ที่นี่ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงโรงงานที่ไม่ได้ใช้และถูกทิ้งร้างนี้ และด้วยเหตุนี้ชายวัยกลางคนจึงสันนิษฐานว่าพวกเขาอาจสะดุดเข้าไปในพื้นที่ของคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ทว่าหลังจากที่ชายวัยกลางคนพูนดดบอดี้การ์ดที่อยู่ด้านหน้าเขานั้นไม่เพียงแต่ไม่ขยับหนีแต่กลับล้อมรถทั้งสองคันไว้แทนพวกเขาทำให้แน่ใจว่าคนในกลุ่มไม่มีโอกาสที่จะจากไป ในเวลาเดียวกันก็มีเศษเหล็กกระจัดกระจายอยู่บนพื้น นี่หมายความว่ารถทั้งสองคันไม่สามารถขับออกไปได้ สีหน้าหนักใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายวัยกลางคนเพื่อนเราไม่ใช่ศัตรูเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อทำร้ายพวกคุณ นี่ไม่ใช่วิธีที่ดีในการจัดการเรื่องต่างๆเราไม่ควรตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้แม้ว่าตอนนี้เราจะมีคนอยู่แค่2คันรถ แต่เจ้านายที่อยู่เบื้องหลังของเราคือคนที่พวกคุณไม่สามารถเข้าไปยุ่งด้วยได้ บอดี้การ์ดนับร้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นเงียบ ชายวัยกลางคนรู้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่รับผิดชอบ ดังนั้นชายวัยกลางคนจึงขึ้นเสียงเล็กน้อยเพื่อนเราแค่ผ่านมาจริงๆเราไม่ได้คิดจะสร้างปัญหาผมหวังว่าพวกคุณคงไม่ทำให้พวกเราตกที่นั่งลำบาก หลังจากที่ชายวัยกลางคนตะโกนเสร็จบอดี้การ์ดก็ได้รอกันอยู่ชั่วขณะจากนั้นพวกเขาก็ขยับเพื่อเปิดทางให้ใครบางคน จายหวินเซิงก้าวออกจากฝูงชน เขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีเข้มท่าทางเขาไม่ได้ไร้กังวลเหมือนปกติสีหน้าเขาดูน่ากลัวเหลือเกิน ทันทีที่ชายวัยกลางคนเห็นจายหวินเซิงเขาก็จำอีกฝ่ายได้ทันที นี่คือคนที่เล่นในทัวร์นาเมนต์เดียวกับเจียนอีหลิงพวกเขาเคยเห็นชายคนนี้ในช่วงเวลาที่พวกเขาติดตามเจียนอีหลิง เพราะชายผู้นี้แผนของพวกเขาจึงได้ล่าช้า สิ่งที่ชายวัยกลางคนไม่คาดคิดก็คือหลังจากที่พวกเขาพาตัวเจียนอีหลิงออกมาแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็มีปฏิกิริยาตอบโต้อย่างรวดเร็ว นี่หมายความว่าคนเหล่านี้กำลังที่จะพยายามจะพาเจียนอีหลิงกลับไปเหรอ ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ชายวัยกลางคนก็รู้สึกเหงื่อซึมออกมาที่หน้าผาก นั่นหมายความว่าคนเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ก่อนที่พวกเขาเข้าไปในโรงงาน นี่เป็นไปได้อย่างไร ทันใดนั้นชายคนนั้นก็นึกถึงความล่าช้าของเที่ยวบินทั้งหมด หรือว่า สายตาของใจหวินซึ่งไม่ได้จ้องไปที่ชายวัยกลางคนหรือลูกน้องของเขา กลับกันเขามองไปที่เบาะหลังของรถ เขามองไปที่เจียนอีหลิงเจียนอีหลิงยังคงถูกผู้หญิงสองคนคุ้มกัน จากมุมนี้สิ่งที่เขาเห็นคือด้านข้างของใบหน้าเจียนอีหลิง ผิวที่ขาวเนียนและบอบบางบนใบหน้าเธอตอนนี้ถูกประทับเป็นรอยฝ่ามือสีแดงเลือด เจียนอีหลิงก็เห็นใจหวินเพิ่งผ่านหน้าต่างรถด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เธอไม่คาดคิด เธอรู้ว่าจะมีคนมาช่วยเธอเธอยังรู้ด้วยว่าพวกเขาจะไม่ออกจากเมืองเหิงหยวน แต่อย่างไรก็ตามเธอไม่คิดว่าใจหวินเพิ่งจะเป็นคนแรกที่มาถึง เจียนอี้หลิงยังสังเกตเห็นว่าริมฝีปากของใจหวินเพิ่งแตกต่างจากสีปกติเล็กน้อยมีแววของสีม่วงบนริมฝีปากเขา เมื่อหัวใจขาดเลือดสีของริมฝีปากผู้คนจะเปลี่ยนไป เขาไม่สบายเจียนอีหลิงสามารถยืนยันได้เกือบ 100% เขาควรจะอยู่ในโรงพยาบาล แทนที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตอนที่ 445 นายท่านเพิ่งเข้าช่วยเหลือ 3. ปล่อยเธอไป จายหวินเซิ่งพูดกับชายวัยกลางคนและลูกน้องของเขา แต่ทว่าเสียงเขาไม่มีพลังมากเหมือนปกติ นี่ทำให้เจียนอีหลิงมั่นใจยิ่งขึ้นไปว่าสุขภาพเขาย่ำแย่แล้ว มันอันตรายมากสำหรับเขาในการเป็นแบบนี้สภาพร่างกายเขาไม่เหมือนกับคนอื่นเขาอาจจะตายจากสิ่งนี้ได้ เจียนอีหลิงซึ่งนั่งนิ่งอยู่ในรถทันใดนั้นก็พุ่งไปที่ประตู ผู้หญิงสองคนที่เฝ้าดูเธออยู่ผลักเธอกลับเข้าไปยังที่นั่งในทันที จากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ถึงกับจับมือของเจียนอีหลิงไพล่ไว้ที่ด้านหลังของเธอ การกระทำของผู้หญิงสองคนค่อนข้างหยาบร่างกายที่บอบบางและเปราะบางของเจียนอีหลิงนั้นถูกทั้งสองคนโยนไปโยนมา ปล่อยเธอไป จายหวินเซิ่งขึ้นเสียงทันที หลังจากขึ้นเสียงเขาก็หายใจเข้าอย่างแรงมีความเจ็บปวดที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมในหัวใจเขา แพทย์ของจายหวินเซิ่งได้เตือนเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่สามารถวิตกกังวลเกินไปตื่นเต้นเกินไปหรือโกรธมากเกินไป อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนั้นอาจนำไปสู่ปัญหาหัวใจและสถานการณ์ที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม แต่ทว่าจายหวินเซิงไม่เคยสนใจคำแนะนำของแพทย์เลย ในเมื่อเขาไม่เคยโกรธอะไรมาก่อน อย่างไรก็ตามในตอนนี้เมื่อเขาเห็นว่าเจียนอีหลิงได้รับการปฏิบัติอย่างรุนแรงหยาบช้าเท่าใดไฟก็ยิ่งลุกไหม้ในหัวใจเขา แต่ว่าหัวใจของเขานั้นไม่สามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้ บอดี้การ์ดของจายหวินเซิงตกใจเมื่อเห็นปฏิกิริยาของจายหวินเซิง พวกเขาไม่ตกใจกับพลังและเสียงของเขาทว่าพวกเขาตกใจและกังวลอย่างมากเกี่ยวกับสภาพร่างกายเขา นายน้อย บอดี้การ์ดที่อยู่ใกล้ๆรีบเข้าไปช่วยจายหวินเซิงทันที เร็วพาเขาไปโรงพยาบาล ผู้คุ้มกันพากันตระหนักว่าสภาพร่างกายของจายหวินเซิงนั้นไม่ค่อยดีนัก อันที่จริงอาการของจายหวินเซิงระหว่างทางมาสนามบินก็ไม่ค่อยดีมีหลายครั้งที่เขารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวในใจ แต่ทว่าเขาไม่ได้พูดอะไรกับใครเกี่ยวกับเรื่องนี้กลับกันเขากลับเดินทางมาที่นี่แทน ไปให้พ้นจายหวินเซิงคำรามเขาบังคับบอดี้การ์ดกลับไปด้วยท่าทางเย็นชา นี่เป็นผลให้ผู้คุ้มกันเขาไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขาไม่ต้องการก่อกวนและยั่วยุจายหวินเซิงต่อไปอีก บอดี้การ์ดเขาทำได้เพียงแค่พยายามโน้มน้าวใจหวินเซิงนายน้อยท่านต้องไปโรงพยาบาลทันทีเราจะดูแลด้านนี้เองเราสัญญาว่าจะนำคุณหนูอีหลิงกลับมาอย่างปลอดภัย หัวใจนายน้อยของพวกเขาผิดรูปแต่กำเนิดชีวิตเขาอาจตกอยู่ในอันตรายได้ทุกเมื่อมันอันตรายเกินไปที่จะปล่อยให้ดำเนินต่อไปแบบนี้ ใจหวินเซิงเพิกเฉยต่อความคิดเหลนเหล่านั้นโดยสิ้นเชิงเขามองไปทางเจียนอีหลิงและสั่งคนของเขา ลงมือไม่ต้องยั้งมือให้ใครทั้งนั้น ในเวลานี้ชายวัยกลางคนก็ตระหนักถึงขอบเขตของปัญหาเช่นกันเขาให้ผู้หญิงสองคนดึงเจียนอีหลิงออกจากรถ จากนั้นเขาก็ใช้เจียนอีหลิงเพื่อข่มขู่จายหวินเซิงถ้าคุณไม่ปล่อยเราไปอย่าโทษว่าเราทำอะไรกับคุณหนูอีหลิง ถ้าแกกล้าแตะต้องเธอฉันจะทำให้แกและบอสของแกชดใช้ด้วยชีวิต การหายใจของจายหวินเซิงไม่เสถียรร่างกายเขาอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่จริงๆชายวัยกลางคนตกใจกับคำพูดของจายหวินเซนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเจอคนที่กล้าขู่บอสเขาแบบนั้น นายควรไปพบแพทย์เจียนอีหลิงพูดเบาๆแม้ว่าเธอจะถูกมัดมือไว้ข้างหลังแต่เจียนอีหลิงก็ไม่สนใจสถานการณ์ของตนเองกลับกันเธอกังวลเกี่ยวกับจายหวินเซิงแทน แต่ทว่าจายหวินเซิงเพิกเฉยต่อคำพูดของเจียนอีหลิง ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้จะมีคนอื่นมาช่วยฉันเจียนอีหลิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ว่าคำพูดของเจียนอีหลิงไม่สามารถทำให้จายหวินเซิงเปลี่ยนใจได้ จายหวินเซิงมองไปที่เจียนอีหลิงก่อนจะหัวเราะ ในเมื่อฉันอยู่ที่นี่ในวันนี้ฉันจะไม่จากไปจนกว่าฉันจะพาเธอไปด้วยได้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้